ตัวว่าตายแล้วท่องเที่ยวไปจนเข้าท้องมารดา นายจุกว่ารู้สึกเป็นวันเดียวเท่านั้น ความจริงปรากฏว่าเด็กชายบุญอยู่ถึงแก่ความตายปี มะแม่พ.ศ. 2474 มาเกิดใหม่ปีวอก 2475 วันเดียวของชาติภพนั้นคงจะเท่ากับ1เดือนของ เมืองมนุษย์ นายจุกเที่ยวอยู่1เดือนมนุษย์ แล้วอยู่ในครรภ์ของมารดา10เดือนเป็นเวลาทั้งหมด11เดือน เมื่อมาเกิดใหม่พออายุได้3ขวบนายจุกก็จดจำกำเนิดในชาติก่อนได้จึงได้ไปพบ นางอินมารดาและในอดีตชาติ ได้สมกับความประสงค์และนับแต่นั้นมาก็ได้ไปมาหาสู่เรื่อยๆมาเหมือนกับบ้านของตนเองทั้งสนิทสนมกับพี่น้องดั้งเดิมทุกคน เรื่องนางแช่มไปแลกข้าว <coughs> เดินผ่านบ่อน้ำนั้นนางแช่มรับรองว่าเป็นความจริง และได้แวะดื่มน้ำข้างวัดเตาอิฐตามที่นายจุกเล่าต่อจากนั้นก็ตั้งครรภ์ เรื่องชีปะขาวนั้นนายจุกเล่าว่าชีปะขาวผู้นั้นมาติดต่ออยู่เสมอโดยมาเข้าฝันครั้งหนึ่งตอนจะบวช ชีปะขาวมาเข้าฝันบอกว่าเวลานี้มีเคราะห์ให้บวชต่ออายุเสียและจะได้กุศลให้พ่อเก่าอีกส่วนหนึ่งด้วยเพราะพ่อเก่าจะต้องตายแล้วการบวชจะได้แผ่ส่วนกุศลให้บ้าง นายจุกได้อุปสมบทที่วัดหนองอ้อ บ้านดอนกระเบื้องอันเป็นวัดใกล้บ้านนายจุกอุปสมบทเป็นพระภิกษุเมื่อปี 2498 การบวชของนายจุกไม่ได้บอกบิดามารดาก่อนเลยพอจวนจะถึงวันบวชจึงได้บอกแก่บิดามารดาว่าจะบวชได้เตรียมเครื่องอัฐบริขารไว้พร้อมแล้วโดยขอสมทบบวชพร้อมกับนาครายอื่นที่เขาจัดงานไว้เรียบร้อยแล้ว เหตุผลที่นายจุกอ้างต่อบิดามารดาว่าไม่อยากให้พ่อแม่ลำบากและตามที่อาจารย์เต็มได้สอบถามนายจุกเองนายจุกบอกว่า ไม่อยากให้พ่อแม่ทั้งสองฝ่ายน้อยใจกันและที่ดีมากคือไม่ต้องวุ่นวายทำบุญเลี้ยงกัน ถ้าจัดทำก็ต้องใช้เนื้อสัตว์มาเลี้ยงกันเป็นบาปกรรม สังเกตได้ว่าจิตใจของนายจุกมีความรู้สึกว่า มีบิดามารดาของตนอยู่สองฝ่ายฝ่ายหนึ่งเป็นบิดามารดาในชาตินี้ อีกฝ่ายหนึ่งเป็นบิดามารดาในชาติก่อนต่อมาในคุณโหมแซ่โง่ก็ล้มป่วยถึงแก่ความตายจริงตามที่ชีปะขาวมาเข้าฝันบอกไว้ ชีปะขาวยังได้มาเข้าฝันอีกครั้งหนึ่งซึ่งในขณะนั้นนายจุกเตรียมการที่จะไปเที่ยวเมืองชุมพร ชีปะขาวได้มาเข้าฝันปรามไว้ว่าอย่าไปถ้าไปจะเกิดอันตราย นายจุกจึงยับยั้งไม่ไปตามที่ชีปะขาวทัดทาน เรื่องไม่รับประทานของวัดนายจุกปฏิบัติเคร่งครัดมากปรากฏว่าจากคำบอกเล่าของบิดามารดาพี่ชายและพี่สาวของนายจุกเล่าให้อาจารย์เต็มฟังว่าตั้งแต่เด็กๆมาแล้วเมื่อพานายจุกไปวัดตอนมีงานทำบุญเสร็จจากพระฉันแล้วตามธรรมดาก็มีการเลี้ยงกัน แต่เด็กชายจุกจะไม่ยอมรับประทานอาหารเป็นอันขาดต้องกลับมารับประทานที่บ้าน แม้จนบัดนี้นายจุกก็ไม่ยอมรับประทานของที่วัด นายจุกให้เหตุผลว่าไม่ดีเพราะได้สัญญากับชีวขาวไว้และของที่วัดไม่ใช่ของเรา ส่วนเมื่อเวลาบวชนั้นรับประทานได้เพราะเป็นของเรา นายจุกบอกอาจารย์เต็มว่าเวลานี้ก็อยู่ได้1 เดือนเศษแล้วอายุ30 ปีเศษตามที่สัญญาไว้กับชีวขาวอีก1 เดือนก็จะต้องกลับไปอยู่กับท่าน นายจุกได้เล่าแถมท้ายให้อาจารย์เต็มฟังว่า เมื่อครั้งเขายังเป็นเด็กชายบุญอยู่นั้นเขามีเพื่อนหญิงที่ชอบพอสนิทสนมกันมากคนหนึ่ง อยู่ห้องติดๆกันเพื่อนหญิงคนนั้นชื่อสมจิตเขายังจำได้จนถึงปัจจุบันขณะนี้มีสามีค้าขายอยู่จังหวัดเพชรบุรีเขายังได้พบสตรีผู้นั้นแต่แกยังเมตตาให้เงินเขาใช้เมื่อไปเยี่ยมเพราะอายุปัจจุบันอายุแก่กว่าเขามาก ท่านอาจารย์เต็มสุรกรมได้กล่าวสรุปว่าเรื่องทั้งหมดนี้เป็นเรื่องของสังสรรค์วัฏเด็กชายบุญอยู่มาเกิดใหม่เป็นนายจุกหรือทองสุขเป็นบุตรของบิดามีเชื้อจีนใช้แซ่เป็นนามสกุลเหมือนชาติเดิมแต่การมีอาชีพแตกต่างกันชาติเดิมอยู่ในสกุลพ่อค้าและตีเหล็ก ทำมีดทำเคียวชาตินี้อยู่ในสกุลชาวไร่จิตใจของนายจุกในชาติใหม่นี้มีจิตใจเป็นกุศล ชอบพูดกล่าวถึงการปฏิบัติธรรมะเช่นติเตียนผู้ทำบาปว่าเขาไม่รู้ว่าเขาจะต้องเกิดใหม่อีก จึงหวังว่าการนำเรื่องการระลึกชาติได้ของนายจุกหรือนางทองสุขชาวฉลาดบ้านบางแพดอนกระเบื้องจังหวัดราชบุรีมาเล่านี้ คงจะเป็นประโยชน์ให้ท่านผู้อ่านได้พิจารณาใคร่ครวญตามสมควร เรื่องนี้ได้บันทึกไว้เมื่อปี 2509 ฉะนั้นอายุของบุคคลในปัจจุบันจึงเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาด้วยนะครับ เราก็เอาแต่เรื่องราวนะครับเป็นอุทาหรณ์ แต่ว่าพศหรืออายุต่างๆ ก็เปลี่ยนแปลงไปตามเป็นธรรมดานะครับ ก็ยังมีเวลาอยู่นะครับก็จะเล่าเรื่องอีกสักเรื่องนึงนะจะได้แค่ไหนก็แล้วแต่นะครับนะก็เล่าไปเรื่อยๆไม่จบก็ค้างไว้แค่นั้นเป็นเรื่องวิญญาณที่ นับแต่พุทธสมาคมแห่งประเทศไทยจัดตั้งขึ้นมา กรรมการของพุทธสมาคมได้พยายามเผยแพร่ พระพุทธศาสนาให้แก่ประชาชนทั่วไป เพื่อจะได้หันหน้ามาปฏิบัติ ตามคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหลายอย่างหลายประการด้วยกัน อาทิเช่นการพิมพ์หนังสือเกี่ยวกับพุทธประวัติและพระศาสนาตลอดจนธรรมะต่างๆที่ทรงแสดงมาในสมัยพุทธกาล ทั้งได้จัดให้บุคคลที่มีคุณวุฒิไปแสดงปาฐกถาในสถานที่ต่างๆเท่าที่เห็นสมควรเพื่อชักจูงใจให้ประชาชนสนใจในพระศาสนามากขึ้น แต่เท่าที่ผู้เขียนได้มีโอกาสไปฟังการแสดงปาฐกถาของพุทธสมาคม แห่งประเทศไทยหลายครั้งมาแล้ว ดูจะไม่มีท่านผู้ใดที่กล้าแสดงปาฐกถาโดยนำของจริงที่ตนประสบมาจากการปฏิบัติธรรมนั้น มาพูด และได้รับการต้อนรับอย่างเนืองแน่นดังเช่นอุปนายกพุทธสมาคมแห่งประเทศไทยได้แสดงเมื่อวันที่ 14 มกราคม 2516 ณ ห้องประชุมของอภิธรรมมูลนิธิวัดพระเชตุพนเลยสักท่านเดียว และนอกเหนือจากนี้ท่านยังกล้ายืนยันว่าคนเรานั้นเกิดมาแล้วต้องตาย ตายแล้วต้องเกิดมาอีกอย่างแน่นอนทั้งนี้เพราะท่านได้เป็นผู้ร่วมมือกับดร.เอียนสตีเวนสันแห่งมหาวิทยาลัยเวอร์จิเนีย ประเทศอเมริกา ในการค้นคว้าผู้ระลึกชาติได้ในประเทศไทยอย่างใกล้ชิด ด้วยเหตุนี้ผลจากการแสดงประถางท่านในเรื่องปรากฏการณ์ของโอปติกะของท่านในวันดังกล่าวจึงได้มีส่วนที่ชักจูงให้คนที่สนใจในธรรมะหันมาปฏิบัติธรรมอย่างจริงจังเป็นจำนวนมากนับแต่นั้น ท่านอุปนายกพุทธสมาคม แห่งประเทศไทยในอดีตที่ผู้เขียนกล่าวถึงวันนี้คือท่านอาจารย์เต็มสุวิกรมผู้ที่ได้ล่วงลับไปแล้วนั่นเอง ต่อลำดับนี้ไปผู้เขียนใคร่ขอเชิญทั้งหลายอ่าน คำปาฐกถาเรื่อง ปรากฏการณ์ของโอปติกะของท่านอาจารย์เต็มสุวิกรม พระคุณเจ้า และท่านสาธุชนที่เคารพ กับผมมีความยินดีและรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มาแสดงปาฐกถา ยังสถานที่ศึกษาพระอภิธรรม อันเป็นสถานที่ที่กับผมคิดว่า ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย และการที่ได้มาพูดวันนี้ ก็โดยความกรุณาของอาจารย์บุญมีเมธังกูล ที่กับผมเคารพนับถือท่านมานานแล้ว เรื่องที่พูดวันนี้เกิดจากการที่กับผม ทำสมาธิได้ประสบอะไรก็เคยมาเล่าให้ท่านอาจารย์ฟังให้ท่านวินิจฉัย หรือว่าบางคราวกับผม ไปพบโอปติกะที่รูปร่างไม่เหมือนดังที่เคยพบเช่นว่า ปากเล็กขนาดเท่าปลายนิ้วมือหน้าแกซีด ท่านอาจารย์บุญมีก็วินิจฉัยว่านั่นแหละเปรตละ กระผมก็ไม่รู้ว่าแกเป็นเปรต แต่ตามสภาวะที่เล่าให้ท่านอาจารย์บุญมีฟัง ท่านก็วินิจฉัยว่าเป็นเปรตดังนี้เป็นต้น นี่แหละท่านจึงได้เชิญผมมาพูดในวันนี้ ในพระไตรปิฎกได้กล่าวถึงโอปติกะไว้เป็นอันมากเช่นอย่างในวิมานวัตถุ เมื่อกล่าวถึงประวัติของเทพ ที่ได้ทำกุศลไว้ ทำบุญอะไรจึงได้เกิดเป็นเทพมีปรากฏอยู่ใน พระไตรปิฎก และในเปรตวัตถุกล่าวถึงประวัติของเปรตว่า เมื่อมนุษย์ทำบาปอะไรไว้จึงไปเกิดเป็นเปรตเช่นนี้ ปรากฏว่าหลักฐานในพระไตรปิฎกและแม้ในสมัยพุทธกาล ก็ปรากฏในพุทธวัตรว่าเทพ มาเกี่ยวข้องอยู่กับมนุษย์เป็นอันมาก จนกระทั่งมนุษย์คิดว่ามนุษย์ด้วยกันเป็นเทวดาไปก็ยังมี เช่นวันขึ้น15ค่ำเดือน6เวลาเช้านางสุชาดาเมื่อได้บุตรสมปรารถนา ตามที่ได้บนไว้กับเทพก็หุงข้าวปายาตไปถวายแก้บนเทวดา ไปพบพระเจ้าซึ่งขณะนั้น ยังกำลังบำเพ็ญบารมีอยู่ณเดือน6ขึ้น15ค่ำวันวิสาขบูชาตอนเช้าท่านนั่งพักอยู่ใต้ต้นไทร นางสุชาดาเห็นพระพุทธเจ้าก็นึกว่าเป็นเทพ จึงเอาข้าวปายาตไปถวายทูลว่าแก้บนเรื่องได้บุตรสมประสงค์นี่มนุษย์กับเทพใกล้เคียงกันจนคิดว่ามนุษย์นั้นเป็นเทพไป พวกเทพได้มาเฝ้าพระเจ้าอยู่เสมอตามหลักฐานที่ปรากฏชัดในมงคลสูตร พระเจ้าเทศมงคลสูตรก็เพราะเทพมาเฝ้าให้อธิบายเรื่องมงคล มงคลสูตรจึงได้ปรากฏขึ้นนี่เป็นตัวอย่างในเรื่องทั้งหลายซึ่งมีเป็นอันมาก มาในครั้งพระพุทธเจ้าจะเสด็จดับขันธ์ปรินิพพาน มีพระภิกษุองค์หนึ่งชื่ออุปวานถวายงานพัดพระเจ้าอยู่ พระเจ้าตรัสกับพระอุปวานว่าอุปวานให้ไปเสียจากที่นั้น พระนนท์กราบทูลถามว่าเหตุไฉนพระองค์จึงขับพระอุปวานไปเสียพระเจ้าตรัสว่าเวลานี้เทพทั้งหลายมาประชุมกันหลายแสนหลายโกฏ ไม่มีเวลาว่างเลยเพื่อจะดูเราเป็นครั้งสุดท้ายเมื่อพระอุปวานมานั่งพัดเราอยู่ตรงหน้าเทพที่ไม่เห็นเราก็จะคิดว่าพระองค์นี้ศักย์ใหญ่อย่างไรจึงมาบังเราเสีย ไม่เห็นพระเจ้าเราจึงได้ขับอุปวานไปเสียเรื่องนี้ปรากฏในมหา ปรินิพพานสูตรเช่นนี้ก็เป็นเรื่องยืนยันว่าเทพนั้นมีปรากฏเป็นอันมาก และแม้พวกเปรตพระโมคคัลลานะก็ท่านก็เคยพบอยู่เสมอ เมื่อท่านพบท่านก็ยิ้มแย้มพระที่ไปด้วยกันกับท่านก็ถามว่ายิ้มด้วยเรื่องอะไรพระโมคคัลลานะว่าเป็นเวลาบิณฑบาตอยู่อย่าเพิ่งพูดกันเลยเอาไว้ไปเฝ้าพระเจ้าแล้วค่อยพูดกัน เมื่อไปเฝ้าพระเจ้าพระภิกษุก็ถามพระโมคคัลลานะให้อธิบายว่ายิ้มเมื่อไปบิณฑบาตนั้นด้วยเรื่องอะไรพระโมคคัลลานะก็บอกว่าได้เห็นเปรตตัวมันเป็นงูหัวมันลุกเป็นเปลวไฟท่านเห็นข้าแล้วจึงยิ้มพระเจ้าตรัสว่าเราเห็นเหมือนกันแต่เราไม่พูดเพราะหากพูดไปแล้วผู้ที่ไม่เชื่อจะเป็นบาป อกุศลแก่ผู้นั้นเช่นนี้มีหลักฐานอยู่ในพระไตรปิฎกและพระธรรมบท นะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่คงจะต้องค้างไว้แค่นี้นะครับเพราะว่าเวลาก็ใกล้หมดนะครับ ก็อยากจะ บอกท่านผู้ฟังว่า หลังจากปีใหม่ไปแล้วเนี่ยทางผมเองก็จะเปลี่ยนเวลากับแพทย์หญิง สดใสนะครับ หมอสดใสก็จะมาพูดในเวลานี้เหมือนเดิมตามที่ผมพูดอยู่และตัวผมเองก็จะไปพูดในวัน ที่ 5 ทุ่มถึงเที่ยงคืนนะครับนะ ก็ให้ท่านติดตามดูนะอาจจะต้องเปลี่ยนวันด้วยแล้วผมจะแจ้งอีกทีนะครับ ก็ปีใหม่นะครับใกล้ๆปีใหม่นี้ก็มีหลาย กระแสว่าให้เขาดาวในวัดนะครับก็เราก็ไป สวดมนต์ภาวนานั่งสมาธิหรือฟังธรรมในวัดโต้รุ่งก็ดีนะครับนะก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านให้เข้าไปโต้รุ่งในวัด ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับนะลองดูซิว่าโต้รุ่งแล้วเป็นยังไงโต้รุ่งฟังธรรมครับเวลาหมดแล้วครับสวัสดีครับ